ตรงนี้ฝั่งซ้ายของงานนะครับ ก็จะมีเป็นการประกวดไม้ดอกไม้สวยงามต่างๆนะครับ ไม้โป๊ยเซียนนะครับ ไม้แคระนะครับ แล้วก็รวมไปถึงพวกบอนทรงบอนไซอะไรด้วยนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพกว้างๆ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีร้านขายของเช่นเดิม ก็จะมีซุ้มต่างๆที่จัดอยู่เป็นจุดๆไปนะครับ เป็นซุ้มที่ จัดประกวดใน ซุ้มที่สามารถนำไปจัดที่บ้านได้นะครับ ก็งานจะมีไปจนถึงวันที่เจ็ดนี้นะครับ ก็คือ น่าจะเป็นวันจันทร์หรือเปล่า อ่า เดี๋ยวให้ดู ดูบรรยากาศรอบๆของงานกันไปนะครับ อันนี้ลิ้นมังกรนะครับ อันนี้เมื่อ สองสาม วันก่อนจะเป็น ประกวดบอนไซนะครับ แต่ว่าวันนี้มาเป็นประกวด ลิ้นมังกรนะครับ มีลิ้นมังกรมากมายเลย บอนไซหายไปแล้วนะครับ นี่แสดงว่าถ้าเกิดมาพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของงานนะครับ ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ ใครว่างก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับ งานจัด จนถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะครับ ที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Wall บางกะปิครับ